มามาดูหน่อยมาดูหน่อยมา
ตัวใหญ่ขนาด
แม่ขอมีดมั่ง
โอ้โหปลาเก๋าครับโอ้โหได้อีกแล้วนี่ครับฝีมือครับ
อืม
มือฝีมือ
เก๋านะฮะ
พี่โต้ไหนขนาดไหนดูหน่อย
เอ้
โอ้ ใส่ถังเลยครับใส่ถังเลยครับ
อืม ปลาเก๋าเป็นๆนะสดๆนะแบบนี้นะฮะ
ผมนำอยู่ผมใหญ่สุดอยู่
กินน้ำกินเลยครับ
ต้อมไอ้ตั้มนายน้อย
ผมสามแล้วผมไปสามแล้ว
โอ้ได้สามแล้วเก่งนะฮะ
ตั้มนายน้อยนำครับไม่น่าเชื่อครับ
ผมสามกูนำอยู่ใหญ่กว่า
นี่คือผลงานนะฮะ
เออทำได้นะโอเคเลยฮะ
อันนี้เราตกเป็นกีฬาแล้วก็เอาไปเอาไปทานนะครับเราไม่ได้ตกเอาไปเล่นไปเลยครับเอาไปกินทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับเป็นอาหารนะฮะ
ได้ระวังตัวเองนะ
ตัวนี้ใช้เหยื่อปลาหมึกนะ
ครับผม
เหยื่อปลาหมึกสงสัยมันจะชอบกินปลาหมึกนะครับกิน โหกินลึกด้วยไม่ลึกเท่าไหร่ต้องต้องต้องใช้ครีมนะรู้สึก
ไปไหนแล้วอ่ะ
อ่ะ
ไหนแกะหน่อย
อ่ะ ต้องใช้ครีมดึง
เบ็ดให้เขาอยู่
ต้องใช้ครีมดึงแล้วครับงานเข้าแล้วครับทีนี้
ทีมอยู่ไหนก็ไม่รู้
เอาแล้วพี่ครับไปไหนแล้วลงไปยัง
เนื้อนิ่มเนาะ
นู่นแถวนู้นแหละ
เขาไม่ได้ใส่ทีมกบ
อืมเมื่ออมลึกนี่นี่มองเห็นอยู่นะ จับตัวมันแล้วก็จับปากแล้วครีมดึง ครีมอยู่ไหนเอ่ย
หาแล้วไม่เจอเลยเนี่ย
ไม่เขา
ขอชิมหน่อยครับ
เขาเหมือนเหมือนอยู่กับที่เนาะ
นี่ไม่นี่
นั่นเนี่ย
ใช่ไหม อยู่กับที่นะ ลงยังไงเนี่ย
อ่าออกแล้ว
โอ้โห
นี่ครับ
เฮ้ย สูสี
โอ้เหยื่อก็ยังอยู่นะเหยื่อก็ยังอยู่ครบเบ็ดอยู่ครบโอ้
ไปอยู่ฝั่งนู้นมันมีเรือเอียง
ฝีมือครับ พี่แอดเราก็กำลังซ่อมอยู่นะครับตั้งนานแล้วครับยึกยักยึกยักอยู่
อันนี้ให้คนอื่นอยู่ครับ
<laughs> ยังไม่ได้ครับ
ยังครับ